สวัสดีครับ ผมนุนุชิตจาก KinKaew เก้า Shop วันนี้จะมารีวิวสมาร์ทวอทนะครับที่ทุกคนถามหานะครับ อาจจะเป็นคนสุดท้ายแล้วแหละนะครับสมาร์ทวอท DT89 นะครับ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ อ่าผมขอฝากไว้สักนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะรับชมวิดีโอเนาะมีเพื่อนๆนะครับ หลายคนเนาะมาถามผมนะครับว่ามีเพจหรือมีร้านนะครับที่ส่งรูปนาฬิกาหรือส่งเขาเรียกว่าส่งรูปนาฬิกาจากร้านทาง KinKaew เก้า Shop เนี่ยไปให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ส่งวิดีโอการใช้งานหรือว่าอะไรต่างๆวิดีโอที่เราถ่าย หรือว่าวิดีโอรีวิวเนี่ยให้ลูกค้า ลูกค้าก็จะเข้าใจผิดนะครับว่าเป็นร้านเดียวกันนะครับ วันนี้ผมบอกไว้เลยนะครับว่า KinKaew เก้า Shop นะครับจะมีอยู่ร้านเดียวเลยนะครับใน Facebook นะครับ ทั้งนี้เรามีใน Facebook นะครับ มี LINE@ นะครับ มี Shopee มี Lazada นะครับ แต่ว่าจะใช้ชื่อว่า KinKaew เก้า Shop นะครับ ถ้าใช้ชื่ออื่นเนี่ยไม่ใช่ร้านเรานะครับ เพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะครับ เห็นเขาส่งภาพส่งวิดีโอไปนะครับ เป็นคนละร้านนะครับ มีลูกค้าเนี่ยเข้ามาถามผมเยอะมากนะครับ ซื้อนาฬิกาไปแล้วนะครับ โดนชิ่ง <laughs> คือแบบนาฬิกามีปัญหา โดนชิ่งไม่ตอบไม่อะไรนะครับ ไม่รับประกันไม่อะไรทั้งนั้นมาสอบถามผม ผมก็ไม่ทราบเพราะว่าไม่มีประวัติการซื้อขายจากทางร้านของเรานะครับ ก็คือถามไปถามมาเนี่ยก็ส่งเพจ รูปเพจอื่นมาให้นะครับ ซึ่งไม่ใช่เพจของทางร้าน ยืนยันว่านะครับ KinKaew เก้า Shop นะครับจะมีเพจเดียวนะครับ จะเป็นชื่อ KinKaew เก้า Shop เลย มีทั้ง LINE@ นะครับ LINE@ ก็คือ Line Official Account นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปที่ Line My Shop ได้นะครับ มี KinKaew เก้า Shop Shopee Lazada ก็มีนะครับ หากเพื่อนๆสนใจ Smart Watch นะครับ ก็ลอง search K I N K A E W เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ในวิดีโอนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Channel KinKaew เก้า Shop ด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe ข้างล่างให้เราไว้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไปนะ อ่ะเรามาดูนะครับเจ้าตัว ดี ที DT89 นะครับแม่จะพูดผิดตลอดเลย DT89 เนี่ยมีอะไรนะครับที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังวันนี้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ DT89 เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะครับดีไซน์เนี่ยจะออกแนวคลาสสิกนะเพื่อนๆเห็นเป็นดีไซน์แบบคลาสสิกนะครับ ตัวนี้นะครับอ่าจอเนี่ยเต็มขอบจอแล้วนะครับ เป็นจอกลมแบบเต็มขอบจอนะครับ ไม่ใช่จอสี่เหลี่ยมอยู่ด้านใดนะครับอยู่ด้านในนะครับ มีเข็มมีอะไรเนี่ยให้ความรู้สึกที่เหมือนเขาเรียกว่าเหมือนกับนาฬิกาอนาล็อกนะครับ นาฬิกาที่เป็นนาฬิกาเข็มทั่วไปนะครับ body ภายนอกนะครับเป็นพลาสติกนะครับ ตัวนี้อ่าให้เพื่อนดูตรงนี้นะครับ ขอบเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ ไม่ใช่อลูมิเนียมนะครับ ส่วนสายวันนี้ที่ผมนำมาใส่ให้ดูเป็นสายอลูมิเนียมนะครับ รุ่นนี้จะไม่ใช่สายอลูมิเนียมแม่เหล็กนะครับ จะเป็นสายอลูมิเนียมแบบแท็บอ่าแบบแท็บยังไงนะแบบแท็บแบบ อ่าแบบนี้นะครับ แบบเกี่ยวแล้วก็แทบลงมานะครับ ข้อดีของเขาก็คือแข็งแรงทนทานมากๆนะครับ แต่ข้อเสียคือไม่ค่อยสะดวกเลยนะครับ ตัวนี้อ่ะและจะมีสายอีกแบบหนึ่งแบบหนึ่งนะ เป็นสายที่เรียกว่าสายซิลิโคน แถมมาให้ในกล่องด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะใส่นิ่มๆนะครับ เหมาะกับการออกกำลังกายนะ แต่ถ้าหากใครเนี่ยออกไปใส่ออกไปข้างนอกไปเที่ยวไปอะไรเนี่ย ตัวสายสแตนเลสเนี่ยผมยังมองว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าให้เทียบกันก็คือเขาอยู่ในตระกูลเดียวกับ ดี ที นะครับ DT89 ดี ที เอ่อ DT96 DT88PRO อะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่มี สอง ปุ่มเม็ดมะยมแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ออกมาก่อน DT96 นะครับ แต่ว่าผมเอามารีวิวทีหลังเนาะอ่ามีคนถามมาเยอะนะครับ ก็เลยนำมารีวิวให้เพื่อนๆได้ฟัง body ภายนอกที่ผมพูดไปแล้วตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ ส่วนเจ้า DT96 ตัวนู้นจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่ก็สวยงามนะครับ เนี่ยสวยงามแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆดูเงาเงาแบบนี้เลยนะครับ จอจะมีฝุ่นนิดนึงนะครับ ดูด้านหลังนะครับ เซ็นเซอร์นะครับจะมีอยู่ตรงนี้นะครับนี่เพื่อนๆดูตรงนี้นะ เซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับ มีตัวรับนะครับ การเต้นของหัวใจนะครับต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับกลับมาดูนะครับด้านข้างเออด้านข้างนะครับ จะมีปุ่มให้อ่าด้านข้างจะมีปุ่มสองปุ่มแบบนี้นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่านาฬิกาเนี่ยเงามากๆเลยเงาแบบผมแบบลายนิ้วมือผมเนี่ยมันแผลบเลยนะครับ จับแล้วเนี่ยก็เป็นรอยนิ้วมือได้ง่ายนะครับ ตัวนี้เออแต่ไม่ใช่ข้อเสียนะครับ ก็คือเขาเงาสวยอะดีแล้วนะครับอ่าหน้าจอเป็นแบบเต็มหน้าจอทัชสกรีนได้ทั้งหน้าจอนะครับ ปัดซ้ายปัดขวาได้หมดนะครับ ปัดซ้ายเข้ามาก็จะเป็นเมนูลัดนะครับ แบบนี้นะครับอ่าเราก็เลื่อนดูเมนูแบบนี้นะครับ หน้าปัดจะเป็นอย่างนี้นะครับ เลื่อนเมนูขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้นะครับ นี่ ปัดกลับนะครับ เป็นหน้าจอหลักเหมือนเดิมนะครับ ปัดกลับเป็นหน้าจอหลักเหมือนเดิม ปัดมาทางขวานะครับ เป็นการวัดค่าต่างๆ เกี่ยวกับการเดินนะครับ step การเดินเนี่ยเราจะมาดูตรงนี้นะครับ เลื่อนไปอีกนะครับ วัด heart rate นะครับ วัดการนอน อ่าหมดแล้วนะครับ เลื่อนขวาจะมีประมาณนี้ เลื่อนจากบนลงล่างนะครับ เดี๋ยวต้องกลับหน้า home ก่อน เลื่อนจากบนลงล่างจะเป็น status ต่างๆนะครับ ปรับการตั้งค่าค่าแสงต่างๆนะครับ Do not disturb ก็มีกดค้นหามือถือก็ได้นะครับ มีสถานะการเชื่อมต่ออยู่ข้างบนนะครับเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเล็กๆตรงนี้นะ สถานะการเชื่อมต่อ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานะแบตเตอรี่นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ บอกเวลาด้วยนะ ตัว i เนี่ยคือบอกอชื่อรุ่นฟังก์ชันเกี่ยวกับบลูทูธอะไรต่างๆนะครับ นี้เป็น ยู ไอ รุ่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จนะครับ ตัวนี้ปรับแสงสว่างนะครับ ปรับเพิ่มปัดลบได้ตรงนี้เลยนะครับ กดลบกดเพิ่มได้ตรงนี้นะครับ ปรับได้ห้าระดับ อ่าแล้วก็การเข้าการตั้งค่าคีย์ลัดแบบนี้นะครับ นี่มีการตั้งค่านะครับ แบบนี้เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ เลื่อนจะปัดจากล่างขึ้นบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นการแจ้งเตือนต่างๆ เราสามารถลบได้จากนาฬิกานะครับ ตัวนี้ก็คือไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ เป็นการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ตัวหน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ตัวหน้าปัดเนี่ยเราสามารถอัพรูปขึ้นหน้าจอได้นะครับ แล้วก็มีหน้าปัดให้เลือกอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณ ห้า แบบนะครับ ทั้งนี้ในแอปเนี่ยก็จะสามารถเลือกหน้าปัดเพิ่มมาได้อีกนะครับ ก็จะมาแทนตัวนี้นะ ตัวนี้ที่ผมเลือกเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงที่เป็นหน้าปัดเข็มนะครับ เพื่อนๆอาจจะอยากดูหน้าปัดเข็ม ตัวหน้าปัดเข็มเนี่ยก็จะเหมือนนาฬิกาอนาล็อกเลยนะครับ ความรู้สึกเนี่ยคล้ายๆนาฬิกาอนาล็อกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นจอ ไอ พี เอส นะครับ เป็นจอ ไอ พี เอส แต่ว่าสังเกตดูนะครับ เท่าที่ผมดูเนี่ยความละเอียดหน้าจอเนี่ยพอพอใช้ได้นะครับ พอไปวัดไปวาได้ แต่ถามว่าละเอียดมากไหม ไม่ได้ละเอียดมากขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเพียงพอกับการใช้งานนะครับ สองก็คือตัวนี้ยังไม่มี Always on Display นะครับ ก็คือยังไม่มีตัวที่ตั้งค่าให้ติดอัตโนมัติ อ่า ตัวยังไม่มีการตั้งค่าให้ติดหน้าจอตลอดเวลานะครับ จะมีสูงสุดให้เลือกแค่ เก้า วินาที ซึ่งมันน้อยมากๆนะครับ แต่ก็จะมีการทดแทนด้วยการพลิกข้อมือติดอัตโนมัติเข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ สายชาร์จกันต่อเลยนะครับ สายชาร์จเจ้าตัว ดี ที นะครับ เก้า ตัวนี้นะครับ เป็นสายชาร์จแบบแม่เหล็กนะครับ ติดกับตัวเรือนนะครับ โดยการแปะเข้าไปด้านหลังนะครับ เราต้องแปะถูกด้านด้วยนะ แปะเข้าไปแบบนี้นะครับ แม่เหล็กเนี่ยก็จะดูดติดอัตโนมัติแบบนี้นะครับ หากผิดด้านเนี่ยก็จะดูดไม่ได้นะครับ แรงดูดเนี่ยก็จะมีเยอะอยู่ประมาณนึงนะครับ พอที่จะทำให้เนี่ยตัวขั้วเนี่ย ชาร์จเนี่ยติดกับตัวแม่เหล็กได้นะครับเวลาชาร์จก็จะมีสถานะชาร์จขึ้นมานะครับ อยู่บนหน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้น insert ให้ ตัวเจ้า ดี ที นะครับ DT89 ตัวนี้นะครับ เขาจะสามารถกันน้ำกันฝุ่นที่ระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ ก็คือกันได้จริงนะครับ จุดเด่นที่เขากันน้ำได้เยอะขนาดนี้ก็เพราะว่าตัวนี้จะไม่มีลำโพงหรือไมค์นะครับ สนทนา ดังนั้นแปลว่าเขาไม่สามารถรับสายโทรเข้าโทรออกได้ผ่านนาฬิกานะครับ อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตจุดหนึ่งนะครับ แต่ข้อที่ชดเชยมาก็คือจะมีการกันน้ำกันฝุ่นที่ดีนะครับ ตัวนี้ไม่มีลำโพงก็เลยไม่สามารถฟังเพลงที่ตัวนาฬิกาได้นะครับ หรือว่าเปิดให้มีริงโทนมีเสียงแจ้งเตือนอะไรต่างๆเนี่ยจะไม่มีนะครับ จะเป็นการสั่นอย่างเดียว เรามาดูฟังก์ชันการวัดค่าต่างๆนะครับ การวัดค่าต่างๆของเจ้า DT89 นะครับ ก็จะมีการวัดค่าให้เพื่อนๆได้ดูดังนี้นะครับ หนึ่งเลยก็คือการวัดการนอนนะครับ หากเราใส่นอนเนี่ย เขาก็จะสามารถวัดการนอนได้แสดงค่าต่างๆครบถ้วนนะครับ หลับลึกหลับตื้น วัดความดันนะครับ วัดความดันก็มีมาให้อ่า วัด ออกซิเจนในเลือดนะครับ เอส พี โอ ทู นะครับ ตัวนี้นะครับ ช่วงนี้โควิด สิบเก้า ทุกคนก็จะสนใจตัว เอส พี โอ ทู เนาะ ตัวนี้ก็มีมาให้นะครับ วัดค่า อี ซี จี อ่ามา วัดค่า อี ซี จี นะครับ อี ซี จี คืออะไรนะครับ อี ซี จี ก็คือค่าคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับ จะเป็นคลื่นๆแบบนี้นะครับ วัดกันนานพอสมควรนะครับว่าอัตราการเต้นของหัวใจเราเนี่ยผิดปกติหรือสะดุดหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ female เนี่ยเป็นวัดดูลักษณะของเขาเรียกว่าดูรอบเดือนนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ตั้งค่านะครับตัว female นะครับ ต้องเข้าไปตั้งค่าก่อนนะครับ Music นะครับ Music ตัวนี้ก็คือมีการควบคุมเพลงนะครับ ควบคุมเพลงที่ตัวนาฬิกาได้นะครับ สมมุติเราเปิดเพลงที่บลูทูธมือถือนะครับ เราก็จะสามารถควบคุมเพลงได้ อ่าตัวนี้มีการอ่าเขาเรียกว่าจับเวลามาให้นะครับ ตัวจับเวลามาให้ Messenger Messenger คือที่ผมโชว์ไปแล้วนะครับ โชว์โชว์ Messenger แจ้งเตือนต่างๆนะครับ ขึ้นตรงนี้ Find Phone ก็คือค้นหาโทรศัพท์มือถือนะครับ อันนี้ก็ ค้นหาโทรศัพท์มือถือนะครับ และสุดท้ายก็คือการตั้งค่าต่างๆนะครับ เราพูดถึงการตั้งค่านะครับ ตัวการตั้งค่าก็มีการตั้งค่าสกรีนต่างๆนะครับเราสามารถตั้งค่าหน้าปัดนาฬิกาได้จากตรงนี้นะครับนี่ แบบนี้นะครับเลื่อนไปนะครับ อันนี้ออนอันนี้แรกนะครับ ผมเลื่อนมาเอาอันนี้แล้วกันนะครับ การตั้งค่าสกรีนต่างๆนะครับ การสั่นระดับการสั่นนะครับ การตั้งค่าภาษานะครับ รุ่นนี้สามารถตั้งเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะครับ หากใครชอบเมนูภาษาไทยก็ตั้งภาษาไทยได้เลยนะครับอ่ะเมนูภาษาไทยนะครับ อ่ะตัวนี้ คิว อาร์ Code นะครับ คิว อาร์ Code ตัวนี้เอาไว้สแกนแอปต่างๆนะครับ แล้วก็นะครับ ระบบก็คือเกี่ยวกับการเปิดการปิดการรีเซ็ตค่าต่างๆ อยู่ในนี้นะครับ มีมาให้ครบ การจุดที่ผมสังเกตดูนะครับ ก็คือไม่มีตัววัดอุณหภูมินะครับ อันนี้ก็จะเป็นให้เพื่อนๆพิจารณาอีกตัวหนึ่งนะครับ ว่าไม่มีวัดอุณหภูมินะ เรามาพูดถึงหน้าจอกันดีกว่านะครับ หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส นะครับ สีสันเนี่ย ผมมองว่าสีสันเนี่ยสวยงามนะ สีสันสวยงามใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีหน้าปัดเนี่ยให้เลือกในแอปเพิ่มได้อีกนะครับ เพื่อนๆเห็นอยู่นี้มีแค่ห้าแบบเนาะ แต่ว่าในแอปเนี่ยมีเยอะมากนะครับ มีเป็นร้อยๆแบบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ อ่ะ เรามาดูในแอปกันดีกว่านะครับ เจ้าตัว DT89 นะครับ จะใช้แอปที่ชื่อว่า FitCow Pro นะครับ แอปตัวนี้จะเป็นแอปเดียวกับ DT96 นะครับ ใช้ด้วยกันนะครับ ตัว device ต่างๆเนี่ยมีเมนูเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมได้ Connect Smartwatch DT89 เข้าไปแล้ว เพื่อนๆจะเห็นว่าเป็นโค้ด บี แปด ศูนย์ เนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะตัวนี้ก็คือตัวเดียวกันนะครับ เป็นตัวเอ่อเก้านะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เรามาเลือกที่เมนูแรกนะครับ Push Notification ก็คือจะให้เขาแจ้งเตือนอะไรบ้างเนี่ย เราสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ Instagram Facebook อะไรต่างๆนะครับ ผมจะกดให้เขามีการแจ้งเตือนนะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆตอนที่ติดตั้งแอปเนี่ยต้องเขาเรียกว่าอนุญาตให้แอปเนี่ยทำงาน background นะครับที่เขาตอนติดตั้งเขาจะมีให้อนุญาตเนาะผมจะขออนุญาตไม่ติดตั้งให้ดูนะครับทีนี้อนุญาตทั้งหมดที่แอปเรียกนะครับเพื่อนๆก็จะใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับตัวต่อมา alarm alarm clock ก็คือตัวที่เป็นเขาเรียกว่านาฬิกาปลุกนะครับเราสามารถตั้งนาฬิกาปลุกไว้ที่ เราสามารถตั้งนาฬิกาปลุกที่แอปนะครับให้ไปดังที่ตัวนาฬิกาของเราได้นะครับอย่างเช่นเราใส่นอนถูกต้องไหมครับเราใส่นอนตอนกลางคืนเราต้องการเนี่ยให้แอปเนี่ยเขาแจ้งเตือนตอนเช้าว่าให้ตื่นกี่โมงเนี่ยนาฬิกาก็จะปลุกได้นะครับตัวนี้ Drink Reminder ก็คือการแจ้งเตือนการดื่มน้ำนะครับผมจะแจ้งเตือนไว้ที่สักหนึ่งร้อยยี่สิบมิลนะครับสามารถเปิดตั้งได้ทั้งนี้เพื่อนๆก็สามารถตั้งได้นะครับว่าจะกินน้ำทุกๆอะไรหกสิบนาทีก็ได้อ่าหกสิบนาทีนะครับกินน้ำให้เตือนตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มนะครับอันนี้ผมขอปิดไปนะ Dial Library นะครับ Dial Library ตัวนี้ก็คือหน้าปัดนาฬิกาของเรานะครับเขามีให้เลือกนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับหลายแบบมากๆเลยนะครับอ่าเราสามารถโหลดได้ฟรีๆนะครับจากตัวนี้นะครับเท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยมีประมาณยี่สิบเอ็ดแบบนะครับยี่สิบเอ็ดแบบก็คือมีหน้าปัดให้เลือกยี่สิบแบบ และก็มีเปลี่ยนรูปตัวเองเป็นภาพหน้าจอได้ด้วยนะครับเราสามารถมากดรูปตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเข้าแกลเลอรี่ต่างๆแล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการเนี่ยเป็นภาพหน้าจอได้เลยนะครับอ่าอย่างเช่นผมขอเลือกรูปนี้แล้วกันนะครับ อ่าผมก็กดโอเคไปแล้วก็ apply อ่ะ ทีนี้รูปก็จะ โดน save และ copy เข้ามาตรงนี้นะครับผมสามารถเลือกสไตล์ได้ด้วยนะอยากให้หน้าปัดเป็นสีอะไรเลือกได้เลยนะครับมีสีดำสีเขียวนะครับสีเหลืองอะไรต่างๆเนี่ยมีประมาณนี้นะครับ อ่า position นะครับอยู่บนสุดไหมอยู่ตรงกลางไหมอยู่ข้างล่างอยู่ตรงไหนแล้วแต่เราชอบนะครับอ่าผมชอบตรงนี้ให้อยู่บนสุดแล้วกัน นะครับเป็นสีขาว อ่าเป็นสีดำเลยสีดำเข้ากว่านะครับแล้วก็ set watch นะครับ set watch face ก็คือเซตหน้าจอของนาฬิกาพอเซตเนี่ยเขาก็จะ synchronize ระหว่างหน้าจอตัวที่เราเลือกนะครับรูปแล้วเขาก็จะ sync รูปที่เราเลือกนะครับเข้าไปที่ตัวนาฬิกาสังเกตว่าตัวนาฬิกาเนี่ยมีการเขาเรียกว่าอะไรนะครับ updating มีการอัปเดตภาพเข้ามานะครับรอสักครู่นะครับจนกว่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเนี่ยภาพก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้สีสันภาพแบบเดียวกันเลยนะครับตัวนี้สวยมากๆเลยนะครับทั้งนี้เราสามารถเลือกรูปนะครับอะไรก็ได้นะครับรูปตัวเองรูปอะไรก็ได้นะครับขึ้นไปเป็นภาพพื้นหลังหน้าจอนะครับเดี๋ยวผมลองรูปนี้แล้วกันนะครับดูเก๋ๆดีนะครับ อ่ะมาแล้วนะครับ เจ้าตัวหน้าปัดที่ผมเลือกเนี่ยมาแล้ว สวยงามมากๆเลยนะครับ ทีนี้มาดูกันต่อนะครับ ว่าในในตัวแอปเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ Dial Library นะ อันนี้ก็คือพลิกข้อมือติดอัตโนมัติให้เปิดตั้งแต่เขาเรียกว่าเปิดตลอดอ่าเปิดตลอดดีกว่า ศูนย์ ศูนย์ ถึง สอง ยี่สาม ห้าเก้า นะครับ เราสามารถถ้าเป็นคนที่ใส่นอนนะอาจจะไม่อยากให้มันติดก็ได้นะครับ เวลาที่เราใส่นอนเราพลิกข้อมือก็จะสว่างเนาะ เราสามารถเข้ามาตั้งได้จากตรงนี้นะครับ ก็อาจจะตั้งเป็นแปดโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวนี้พลิกข้อมือติดอัตโนมัติแค่ช่วงที่เราตั้งนะครับ ตัวต่อมานะครับ Average Heart Rate Management ก็คือเราจะเปิดดูฟังก์ชันที่เกี่ยวกับการค่าเฉลี่ยการเต้นหัวใจตรงนี้ก็เปิดได้นะครับเนี่ยหากใครสนใจที่จะดูการเต้นหัวใจแบบเฉลี่ยเฉลี่ยรายวันเนาะเปิดได้นะครับ Automatic Heart Rate Monitoring อันนี้ก็ดูได้นะครับว่า ให้เขาวัดระยะการเต้นหัวใจเราเนี่ยกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ ทำได้นะครับ ตัวนี้ค้นหานาฬิกานะครับ นาฬิกาก็จะสั่น เออ ก็จะสั่นประมาณนี้นะครับนี่ เพื่อนๆอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะเขาสั่นนะครับ แต่ถามว่าจะหาเจอไหมเนี่ย <laughs> ถ้าเกิดอยู่ในที่ที่แบบ เออเรียกว่าไม่โดนกระทบกระแทกหรือโต๊ะหรืออะไรเนี่ย อาจจะไม่หาไม่เจอนะครับ พอเขาสั่นนะเขาจะไม่มีเสียงนะครับ อ่าตอนนี้เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเป็นข้อมือซ้ายหรือข้อมือขวานะครับ ตัวนี้นาฬิกาก็จะพลิกหน้าปัดให้เรานะครับอ่าถ้าเป็น left hand left hand เขาก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ Left hand right hand เลือกได้นะครับว่าเป็นข้อปัดข้อข้อมือซ้ายหรือข้อมือขวานะครับ อ่า left hand หรือ right hand เลือกได้นะครับ ตัวนี้ อ่าเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นที่จอเนาะ ตัวนี้คือฟังก์ชันการถ่ายรูปนะครับ ฟังก์ชันการถ่ายรูปนะครับ ใช้ไม่ยากนะครับ ก็คือ นะครับเขย่านะครับเขาก็จะถ่ายรูปให้นะครับ เออ ก็ง่ายดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กลับมานะครับ device อะไรต่างๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับเรามาดูที่หน้า Home นะครับ บอกสถานะอะไร การนอนนะครับ Heart Rate นะครับ Blood Pressure ก็คือความดัน ออกซิเจนในเลือด อี ซี จี อะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้เราสามารถซิงค์ข้อมูลได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ว่ามีการทำอะไรไปบ้างนะครับ ออกกำลังกายอะไรไปบ้าง ผมไม่ได้ใส่ออกกำลังกายนะครับ ก็จะไม่มีข้อมูลตรงนี้มาให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวผมไปทดลองใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับ สามารถ sync กับ Google Fit ได้นะครับ ตัวแคลอรี่ตั้งค่าต่างๆนะครับ อ่าเวอร์ชันอัปเดตนะครับ เดี๋ยวลองดูไม่มีนะครับ Run Background ประมาณนี้นะครับ ในแอปก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการควบคุมเพลงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด YouTube ให้เพื่อนๆดูนะ อ่าเดี๋ยวขอเปิดเพลง YouTube ให้ดู
First things first, I'ma say
เนี่ยเราสามารถควบคุมเพลงได้แบบนี้เลยนะครับ
all the words inside my head.
กดเล่น กด stop นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าสะดวก
I'm fired up and tired of the.
สบาย มากเลยนะครับ อ่ามือไปโดนครับ อยากลดเสียงก็ได้ อยากเพิ่มเสียงก็ได้นะครับ กดข้ามเพลงก็ได้นะครับ นี่ กดข้ามไปเลยนะครับ กดข้ามอีกนะกด stop อีกทีหนึ่งนะครับ เปิดนานไม่ได้นะครับ YouTube เนี่ย <laughs> นะครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับอ่าควบคุมเพลงก็จะมีประมาณนี้นะครับอ่ะต่อไปนะครับ ฟังก์ชันการออกกำลังกายเออฟังก์ชันการออกกำลังกายเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ การออกกำลังกายอ่ะกดเข้าตรงนี้นะครับหนึ่งครั้งนะครับ เข้าการออกกำลังกายนะครับ จึ๊กนะครับ มีเดิน มีวิ่งนะครับ ปีนเขาปั่นจักรยานนะครับ บาสเกตบอล แบดมินตัน แล้วก็เขาเรียกว่าปั่นจักรยานในลู่เนาะ elliptical นะครับ ประมาณนั้นนะครับอ่ะผมลองวิ่งดูนะครับ กด สาม สอง หนึ่ง โป้งอ่ะวิ่งเขาก็จะมีค่าวัดการเต้นของหัวใจอะไรต่างๆนะครับ step จับเวลาให้ด้วยนะครับ มีมาวัดแคลอรี่วัดระยะทางนะครับ ตัวนี้จะไม่มี จี พี เอส นะครับ ก็เลยทำให้การวัดระยะทางของเขาเนี่ยนะครับ จะไม่แม่นเท่ารุ่นที่มี จี พี เอส เนาะ แต่ว่าเขาจะวัดระยะทางจากการเคลื่อนไหวนะครับ หรือว่าการที่เราแกว่งแขนหรือการเอ็กซ์ไซส์ต่างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาพูดเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ตัวเจ้าตัว DT89 นะครับ ตัวแบตเตอรี่ DT89 เนี่ย อ่าเขาเรียกว่าเป็นรุ่นที่นะครับ มีแบตเตอรี่ที่ทนทานนะครับ ผมใช้ปกติเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ ห้า วัน อยู่ได้ประมาณ ห้า วันเลยนะครับ ห้าถึงเจ็ด วันเลย standby เป็น สิบ วันเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนนะครับ ทั้งนี้มันสะดวกตรงไหนนะครับ เจ้ารุ่นนี้ก็สะดวกตรงที่เพื่อนๆนะครับ ไม่ต้องมานั่งชาร์จแบตบ่อยๆนะครับ อันนี้คือจุดเด่นของเขานะครับ สองก็คือดีไซน์ที่เขาเหมือน เขาเรียกว่าเหมือนนาฬิกาจริงนะครับ เหมือนนาฬิกาที่แบบว่าอนาล็อกต่างๆนะครับ ตัวนี้จะดูแบบดูหรูดูเหมือนนาฬิกาจริงนะครับ โดยเฉพาะนะครับ โดยเฉพาะสีดำนะครับ ถ้าผู้ชายเนี่ยน่าจะชอบนะครับ เพราะสีดำเนี่ยจะดำสนิทเลยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้หยิบมาให้ดูนะครับ ผมหยิบตัวสีเรียกว่าสีทองมาให้ดู เออนะครับ เพราะว่าสีทองเนี่ยผมรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ค่อยมีคนเอามารีวิวนะครับ ในความรู้สึกผมมันมันสวยนะ มันสวยเตะตามากเลยนะครับ จะเหมาะกับผู้หญิงซะมากกว่านะครับ หรือว่าผู้ชายที่แบบเหมาะกับผู้ชายที่ชอบเขาเรียกว่าแต่งตัวนะครับ ดูหรูๆนะครับอ่ามาพูดถึงจุดเด่นกันไปแล้วนะครับ เรามาพูดถึงจุดสังเกตกันบ้างนะครับ ที่เจ้าตัวนะครับ ฟังก์ชันการโทรนะครับ หากใครต้องการใช้ฟังก์ชันการโทรเนี่ย ตัวนี้ก็จะไม่ตอบโจทย์นะครับ ซึ่งจะทดแทนมาด้วยการกันน้ำที่ดีขึ้นมากๆ แล้วพูดมาสุดท้ายนะครับ เจ้าตัวนะครับ Smart Watch DT เก้าสิบหก เนี่ยเหมาะกับใครนะครับ เจ้าตัว Smart Watch DT เก้าสิบหก เนี่ย ก็เรียกว่าเหมาะกับคนที่ชอบหน้าปัดกลมเลยดีกว่านะครับ ชอบหน้าปัดกลมแบบอึดๆนะครับ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยออกแนวแบบว่า ไม่เหมือน Apple Watch เนาะ ออกแนวแบบเป็นนาฬิกา Smart Watch ที่เป็น คล้ายๆกับตัวที่เป็นอนาล็อกนะครับ ตัวหน้าปัดตัวอะไรสีสันสวยงามนะครับ ความละเอียดจอเนี่ยถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่แบบดีนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ สีนี่ก็สู้แสงได้สบายนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าจอเนี่ยสว่างสู้แสงไฟที่ผมนำมารีวิวเนี่ยได้สบายเลย หากเพื่อนๆนะครับสนใจ สมาร์ทวอทช์ DT แปดสิบเก้า นะผมจะเรียกผิดเป็น เก้าสิบหก ตลอดเลยนะครับ เพราะว่าคล้ายๆกันเนาะ เจ้า DT แปดสิบเก้า เนี่ยนะครับ ทางร้าน KinKaew เก้า Shop ก็มีจำหน่ายแล้วนะครับ แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม หากเพื่อนๆนะครับ สั่งซื้อเข้ามานะครับ จะได้รับการดูแลหลังการขายนะครับ จะได้รับการดูแลหลังการขายเป็นอย่างดีเลยนะครับ ยืนยันว่าของเราเนี่ยภาพและวิดีโอที่เรานะครับ ส่งให้ลูกค้าเนี่ยก็คือถ่ายจากสินค้าจริงที่เราจับเองแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆจะได้รับสินค้าสีนะครับ ความรู้สึก feeling แบบเดียวกับที่เรารีวิวเลยนะครับ อ่ะวันนี้ผมโนอนุชิตจาก KinKaew เก้า Shop ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับสมาร์ทวอทช์หรือกับ gadget อะไรต่างๆที่ผมจะนำมารีวิว ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกด Subscribe ให้เราหน่อย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ